สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านนิตยารถบ้านนะคะ สามล้อกระบะบรรทุกมือสอง จะมารีวิวสามล้อ nkt Bravo นะคะ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ เป็นมือสองนะคะ เป็นสามล้อมือสองค่ะ ตัวจะมาแนะนำระบบการใช้งานก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นเบรกมือค่ะ กล่องเก็บสัมภาระค่ะ อันนี้เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังค่ะ เหยียบหน้าเดินหน้า เหยียบหลังถอยหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ โอเค อันนี้กระบะสามารถยกน้ำได้ด้วยมือนะคะ เปิดได้สามด้านค่ะ เป็นขับเคลื่อนด้วยเพลานะคะ รับน้ำหนักด้วยแหนบค่ะ นี่ค่ะ สภาพรอบคันประมาณนี้เลยนะคะ กระบะไม่ผุนะคะ อันนี้เป็นทำสีใหม่ด้านในนะคะ ด้านในกระบะ ยางก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นสามล้อมือสองนะคะ ค่ะ สภาพรอบคันก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เราจะมาดูระบบสตาร์ทนะคะ อันนี้จะเป็นเปิดสวิตช์นะคะ อันนี้ไฟระบบไฟขึ้นนะคะ เป็น N เราจะมาสตาร์ท ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ เปิดไฟตาค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟต่ำสูงค่ะ อันนี้เป็นโช้ค โอเค เรามาดูระบบสตาร์ทค่ะ อันนี้คือสตาร์ทติดแล้วนะคะ จะมีเสียงดังกระบะบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานค่ะ นี่ค่ะ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้เลยค่ะ นิ่มๆเลยค่ะ เครื่องสามารถขับใช้งานได้ปกตินะคะ เราไปดูระบบไฟนะคะ นี่เปิดไฟตาอยู่นะคะ ต่ำสูงค่ะ ใช้งานได้ปกติ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาออกปกตินะคะ โอเค โอเค เสียงเครื่องก็เดินเบาปกติเลยค่ะ นี่ไฟท้ายออกนะคะ จะมีเสียงดังกระบะค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เป็นเบรกเท้านะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักแชทแอดไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ห้า ศูนย์ สอง สาม สาม ค่ะ สามารถต่อรองได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ